สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามนะฮะช่อง RIS Channel ของเรานะฮะทุกๆคนนะครับ วันนี้นะฮะผมนะฮะมงคลศรีสุขปอยนะครับที่ปรึกษาการขายนะฮะบริษัทระยองอีซูซุเซลนะฮะสาขาปลวกแดงสะพาน4นะฮะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะฮะรถปิ๊คอัพ Isuzu นะฮะรุ่นล่าสุดเลยก็คือเจ้า V-Cross Max 4x4 นะฮะที่นะฮะได้เปิดตัวไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ให้กระแสตอบรับนะฮะกับทางนะฮะลูกค้าที่ใช้เยอะมากนะครับสำหรับเจ้าตัว V-Cross Max 4x4 รุ่นนี้เนี่ยนะฮะมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนอกเหนือจากรุ่นเดิมที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ แล้วก็มาถึงกับเจ้า V-Cross Max คันนี้นะครับเริ่มจากฝากระโปรงนะครับมีการออกแบบนะครับให้มีเส้นสายที่นูนขึ้นมานะครับรับกับนะฮะชุดของกระจังหน้าสีทูโทนนะฮะสีเทาดำนะครับมาด้วยสัญลักษณ์ Isuzu นะครับเพิ่มความหรูหรานะครับแล้วก็กันชนหน้าครับเพิ่มเติมในเรื่องของชุดการ์ดนะครับกันชนสีทูโทนให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะฮะมากยิ่งขึ้นนะครับผม และก็มาถึงนะครับชุดไฟหน้านะครับแบบโปรเจคเตอร์รมดำนะครับพร้อมวงแหวน silver ring นะครับแล้วก็มีนะฮะไฟ daylight แบบ built-in นะครับช่วยส่องสว่างนะครับในเวลากลางวันแล้วก็เป็นไฟหรี่ในช่วงเวลากลางคืนนะครับตรงนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็มาที่นะฮะไฟตัดหมอกนะครับฝาครอบแบบ two-tone สีเทาดำเพิ่มอารมณ์แบบสปอร์ตนะครับผมตรงนี้แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของตัวช่องรีดลมนะครับกันชนหน้าออกแบบมาให้ลู่ลมนะครับเพื่อพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับตรงนี้ ในส่วนของซุ้มล้อนะฮะทั้ง 4 ซุ้มล้อเนี่ยก็จะมีชุดแต่งนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็คือคิ้วนะฮะสี two-tone ครับมารับกับตัวของชุดกันชนบริเวณด้านหน้านะครับของเจ้า V-Cross Max นะครับ 4x4 ในรุ่นนี้นะครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตครับนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับนะฮะล้ออัลลอยขอบ 18 นิ้วสี two-tone ครับ 6 ด้านนะครับพร้อมสัญลักษณ์ Isuzu ตัวนูนนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ขนาดซีรีส์ยาง 255 นะฮะความสูงของยาง 60 นะฮะความกว้างอยู่ที่ 18 นิ้วนะครับผม และก็มาถึงนะครับราวหลังคานะฮะสี two-tone นะครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับผมตรงนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงนะฮะ80 กิโลกรัมนะครับผมตรงนี้แล้วก็มาที่นะฮะกระจกมองข้ามนะฮะสี two-tone ครับออกแบบมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับให้ดูอารมณ์แบบสปอร์ตนะครับแล้วก็นะฮะไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่นะครับและมีสัญลักษณ์นะฮะ V-Cross นะฮะสี two-tone นะครับที่มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ V-Cross Max ของเรานี่เอง และก็มาถึงนะฮะคิ้วขอบประตูนะครับพร้อมกับบันไดข้างนะฮะสี two-tone นะครับรุ่นนี้นะฮะจะติดตั้งมานะฮะจากโรงงานเลยนะครับผม ถัดมานะฮะก็จะเป็นนะฮะชุดโคมไฟ LED แบบรมดำนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็มีไฟถอยนะครับพร้อมกับไฟทับทิมนะครับเพิ่มความชัดเจนและความปลอดภัยในการมองเห็นนะครับผมเจ้า V-Cross Max ของเราเนี่ยนะฮะก็จะมีไฟเบรกนะฮะดวงที่ 3 แบบ LED นะครับผมพร้อมกับนะฮะเสารับสัญญาณครับแบบ shark fin นะฮะเพิ่มความหรูหรานะฮะสำหรับการมองเห็น และก็มาถึงนะฮะฝากระบะหลังด้านท้ายนะครับสำหรับเจ้า V-Cross Max คันนี้นะฮะมีการออกแบบนะฮะตัวของกระบะให้มีเส้นสายแบบนูนขึ้นครับมาพร้อมกับนะฮะชุดของสไปเลอร์แบบ built-in นะครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับมือจับครับแบบโครเมียมครับนะฮะแล้วก็ชุดกล้องมองหลังนะฮะแบบ built-in นะครับให้ความหรูหรานะฮะติดตั้งมาพร้อมกับเจ้า V-Cross Max คันนี้เลยนะครับผม และก็มาถึงนะฮะสำหรับเจ้า V-Cross Max คันนี้นะครับเพิ่มเติมในเรื่องของ roll bar หลังครับสี two-tone ครับมาพร้อมกับนะฮะสติกเกอร์ 4x4 ครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตเพิ่มความหรูหรานะครับสำหรับเจ้า V-Cross Max คันนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยครับกับกุญแจนะฮะรีโมทอิเล็กทรอนิกส์ครับแบบ Genius Entry นะครับมาพร้อมกับระบบป้องกันการโจรกรรมครับ Immobilizer นะครับซึ่งเราสามารถที่จะนะฮะกดล็อกนะฮะหรือปลดล็อกนะครับด้วยกุญแจนะครับโดยที่ระยะไม่เกิน 10 เมตรนะครับหรือเราจะนะฮะใช้มือนะครับในการล็อกและปลดล็อกนะฮะโดยระยะไม่เกิน 80 เซนติเมตรนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องนะฮะนำกุญแจออกมาจากตัวเรา และก็นะครับสำหรับเจ้า V-Cross Max นะครับภายในมีการ renovate ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเริ่มจากครับตัวเบาะหนังนะครับแท้กึ่งเทียมนะครับเป็นแบบสี two-tone ครับนะฮะเดินด้ายสีส้มนะครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับด้านหลังเบาะครับมีสัญลักษณ์นะฮะ V-Cross นะฮะทั้งนะครับฝั่งคนขับแล้วก็ด้านฝั่งคนนั่งนะครับผมตรงนี้นะครับฝั่งคนขับนะฮะเบาะสามารถปรับได้ 6 ทิศทางนะฮะด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ด้านหลังครับสามารถที่จะปรับนะฮะให้เป็นแบบ 40-60 นะครับได้เลยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็มาถึงนะครับภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับคอนโซลของเจ้า V-Cross Max นะครับก็จะมีการเพิ่มนะครับสี Piano Black ครับให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับมาถึงนะฮะระบบนะฮะบันเทิงนะครับของ Kenwood ขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ แบบทัชสกรีนนะครับพร้อมกับนะฮะระบบนะฮะ Navigator แบบ Built-in นะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับผ่านระบบบลูทูธนะฮะแบบไร้สายนะครับแล้วก็ Wi-Fi Dongle นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ iPod ครับนะฮะได้ทุกความบันเทิงนะครับสำหรับการเดินทาง และก็มาถึงนะฮะระบบทำความเย็นนะฮะสำหรับเจ้า V-Cross Max คันนี้นะครับที่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิครับตั้งแต่ 18 องศานะฮะจนถึง 28 องศาได้เลยนะครับพร้อมกับนะฮะระบบไล่ฝ้าที่บริเวณกระจกด้านหน้า และนะฮะระบบไล่ฝ้าที่กระจกด้านหลังนะครับสามารถที่จะให้ความเย็นทั่วถึงนะฮะภายในห้องโดยสารได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับก็จะมีช่องจ่ายไฟนะครับขนาด 5 โวลต์นะฮะ 1 แอมป์อยู่ 2 จุดด้วยกันนะครับที่บริเวณด้านหน้าและด้านหลังคอนโซลกลางนะครับและก็ช่องเสียบนะฮะแฟลชไดรฟ์พร้อมกับ AUX ที่มีติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะครับ และก็มาถึงนะครับสำหรับเจ้า V-Cross Max คันนี้นะครับกับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะฮะที่ 177 แรงม้านะครับแรงบิดต่อเนื่องอยู่ที่ 380 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,800 ถึง 2,800 รอบต่อนาทีนะครับซึ่งให้ทั้งกำลังแรงม้าและแรงบิดนะครับพร้อมกับนะฮะในการประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับผม และก็มาถึงนะครับสำหรับนะฮะเจ้า V-Cross Max คันนี้นะครับกับระบบปรับเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้านะฮะ Terrain Command นะครับผมซึ่งสามารถที่จะนะฮะปรับสวิตช์นะฮะจากขับเคลื่อนระหว่าง 2 ล้อและ 4 ล้อนะฮะด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมตรงนี้นะครับแบบฉบับครับ SUV ระดับหรูครับนะฮะให้ทุกการเดินทางเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับจาก2 High เป็น4 High ได้ทันทีนะฮะโดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะฮะและทำงานด้วยความรวดเร็วและแม่นยำนะครับผม สำหรับพวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นนะฮะพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะฮะ แบบนะฮะ Dual Sport Pattern นะครับพร้อมกับนะฮะเย็บด้วยด้ายสีส้มนะครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับสวิตช์ครับนะฮะ multifunction ครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งเสียงเบาเสียงนะครับการเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันในการเล่นต่างๆนะครับพร้อมกับนะฮะปุ่มกดรับโทรศัพท์นะครับผมตรงนี้ส่วนบริเวณด้านขวาครับก็จะเป็นสวิตช์นะฮะ cruise control นะครับสะดวกสบายทุกการเดินทางครับไม่ว่าจะเป็นระยะทางที่เดินทางไกลๆนะครับสามารถที่จะล็อกความเร็วอัตโนมัติได้เช่นกันครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Isuzu นะฮะ D-Max V-Cross Max นะฮะ 4x4 3.0 ครับ Ddi Z-Pregtige นวัตกรรมเปลี่ยนโลกครับนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับนะฮะหรือเข้ามาเยี่ยมชมนะฮะของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สาขาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนะฮะระยอง Isuzu Sales ครับสาขาสำนักงานใหญ่นะครับที่แยกทับมาและอีกหนึ่งสาขาครับระยอง Isuzu Sales ครับสาขาปลวกแดงสะพาน4นะฮะหรือติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับและอย่าลืมติดตามครับช่อง RIS Channel นะครับ Isuzu ของระยองต้องระยอง Isuzu Sales ขอบคุณมากครับ